รีวิวร้านมีฟ้า ร้านขายของฝากที่ตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่ ร้านมีฟ้าจะมีของฝากอะไร ให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับกรุงเทพบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อฟ้าค่ะ ชื่อพี่ฟ้าค่ะ
พี่ฟ้านะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านมีฟ้าจ้ะ
โอ้ที่ร้านมีฟ้าก็คือ
ค่ะ
มีฟ้านี่ก็คือมีฟ้าเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับ แล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้เปิดนานแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นแม่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อที่คุณแม่
ค่ะ
อ๋อนี่คุณลูก
คุณลูก
โอ้โอ้นะครับ
<laughs> ตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่ชื่อคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณแม่ไปตั้งชื่อคุณลูก
เจ๊น้อย แม่ชื่อเจ๊น้อย
แม่ชื่อเจ๊น้อยอ๋อแม่ชื่อเจ๊น้อยแต่ว่าตั้งชื่อร้านเป็นชื่อคุณลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ มีฟ้า
อ๋อโอเคนะครับ แล้วมีอะไรบ้างครับที่ร้าน
จะมีพวกสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ สตรอเบอรี่อบแห้ง แล้วก็มีลำไยแห้งขึ้นชื่อเลยพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีพวกมะม่วงอบแห้ง แล้วก็จะมีพวกแมคคาเดเมียพวกนี้ค่ะ มีเปลือกกับไม่มีเปลือก
เอางี้ดีกว่าขอ5อันดับที่ขายดีที่สุดในร้านครับผม
ค่ะ ขายดีสุดใช่ไหมคะ มีสตรอเบอรี่อันดับหนึ่งอันดับห้า
เอาอันดับ5 ก่อนอันดับ5ก่อนครับอันดับ 5ครับ
อันดับห้านี่จะเป็นท้อค่ะ
อันดับ 5ฮะ ลูกท้อแช่น้ำผึ้งเหรอครับ
ท้อแล้วก็ ใช่ค่ะ ขายดีเหมือนกัน
อ๋อ แล้วมันเป็นลูกท้อแล้ว
เป็นลูกท้อแต่ว่ามันผ่าซีกมันไม่มีเม็ดค่ะ เป็นลูกๆอย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นลูกๆงั้นแล้วแกะออกมาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นแบบแช่อิ่มแช่น้ำผึ้งนะคะจะออกเปรี้ยวเค็ม
คือเขาเอาเม็ดออกอันนี้เอาเม็ดออกแล้ว
ใช่ค่ะ
ทานได้เลย
ทานได้เลย
โอ้แล้วเก็บได้นานไหมเนี่ย
ใส่ตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ6 เดือนจ้ะ
6 เดือน
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คืออันดับที่ 5 ต่อไปครับอันดับที่4ครับ
ใส่ตู้เย็นประมาณ6 เดือนใช่ อันดับที่สี่จะเป็นมะม่วงค่ะ
ไหนครับ มะม่วงอบ
มะม่วงอบแห้ง
มะม่วงของที่นี่เลยนะที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ
ของที่นี่แหละค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเพิ่งไปโหเขาปลูกมะม่วงกันเยอะมากเลย
เยอะ
นะครับ
ของเชียงใหม่โดยตรงเลย
โอ้
ค่ะ
มาอบแห้งเหรอครับ
อบแห้งค่ะ
อ๋อมัน
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆชิมดูไหมคะ
มันสายพันธุ์อะไรฮะมัน
อันนี้จะเป็นพันธุ์แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้นนะครับอ๋อนี่นะ
เจ้า เปรี้ยวๆหวาน
นี่อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยครับอันนี้ก็เก็บได้นานเหมือนกัน
ๆเก็บได้นานเป็นปีค่ะ
อ๋อก็คือเป็นการ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ แปรรูปสินค้าเกษตร
แปรรูปอยู่ได้นานใช่ค่ะเป็นปีอบแห้งค่ะ
อ๋อนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมถามอันนั้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ท้อแช่
ท้อแช่คิดไป100 เดียวจ้ะ
อันนี้
ครึ่งกิโล
ถุงละ ถุง
500 กรัม
หนึ่งครึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
100 บาท
100 บาท
โอเคแล้วคราวนี้เมื่อกี้อันดับ4ต่อบนที่อันดับ4ครับ
ค่ะ อันดับสี่มะม่วงอบแห้งครึ่งกิโลนี่ขายอยู่140จ้า
มะม่วงอบอันนี้ นะครับครึ่งกิโล140นะครับ
ค่ะครึ่งกิโล
โอเคครับต่อไป อันดับที่3ครับ
เป็นบ๊วยนี่แหละจ้า
บ๊วยนะครับอ๋อเนี่ย
บ๊วยออกสามรสเปรี้ยวเค็มหวานนิดบ๊วยน้ำผึ้งอันนี้บ๊วยชิ้น
นี่ผมจะให้ดูเลยนะว่ามีออเดอร์มาเนี่ยครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นนะครับเนี่ย ออเดอร์ของ ภรรยาของเมียนะครับ
สั่ง
หนึ่งเนี่ย นี่ครับดูออเดอร์นะ มีแคบหมูมีอะโวคาโดมีไส้อั่วมีบ๊วยนี่ครับ
อ๋อสตรอเบอรี่
หนึ่งเนี่ยสตรอเบอรี่ครับหนึ่งในนั้นมีบ๊วยด้วยนี่
ค่ะ
อันดับ3 เห็นไหม
บ๊วย ค่ะ
ครับและเขียนบอกว่าซื้อมาฝากนะไม่ใช่ฝากซื้อ
<laughs>
<laughs> นะต้องซื้อมาฝากด้วยไม่ใช่ฝากซื้อ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือบ๊วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็น ยังไงมันเป็นต้นหรือไง
มันจะ บ๊วยมันจะเป็นลูกๆแล้วเข้ามาผ่าซีกอะค่ะ
มันเป็นผลไม้ใช่ไหม
เป็นผลไม้อบแห้งก็คือลูกบ๊วยนี่แหละค่ะ
อ๋อ ก็คือปลูกที่เชียงใหม่เหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะโครงการหลวง
อ๋อ
แต่ไม่มีเม็ดไร้เม็ดเลย
เขาก็เอามาอบแห้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือจะเก็บได้นาน
อยู่ได้นาน
อันนี้ กี่ไส้ไหนฮะ
อันนี้ก็คิดไป 100 เดียวครึ่งกิโลขาย 120คิดไป100
ครึ่งกิโลเหมือนกัน
เดียว
นะครับ
ครึ่งกิโล 500 กรัมค่ะ
100 เดียว นะครับฝากซื้อนะครับไม่ใช่ซื้อเอ้ยซื้อไปฝากนะครับไม่ได้ฝากซื้อนะครับโอเคอันที่
<chuckles>
อันดับที่ 2ครับ
อันนี้อันดั
อันดับ2ครับ
บสองจะเป็นลำไย
ลำไยนี่ก็ปลูกกันเยอะเหมือนกันที่เชียงใหม่
ค่ะ กินเล่นได้ต้มได้เม็ดใหญ่จัมโบ้เนื้อหนาเลย
โอ้ปกติลูกไอ้ก็คือลำไยมันจะบึ้มอย่างนี้ใช่ไหม
ลองชิมดูถ้าต้มก็ยิ่งลูกใหญ่เลยค่ะ
พอ อันนี้เขาไปทำอะไรอบแห้งเหรอฮะ
อบแห้งเขาอบแห้งมาลองชิมดูจ้ะ
อ๋ออย่างนี้เลยนะครับจากเบ้งๆเลยเหลือแค่นี้นะครับ
ใหญ่ ถ้าต้มมันจะพองเป็นลูกใหญ่เลยค่ะ
อ๋อเอาไปต้มเอาไปต้มเหรอ
ต้มทานน้ำอย่างที่เขาขายใน TikTok ค่ะเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ใบเตยแล้วก็ชิมก่อนแล้วเติมน้ำตาลทรายแดงยิ่งหอมเลยค่ะ
ก็เหมือนน้ำลำไยนั่นแหละ
น้ำลำไย
เอาเหรอ อันน้ำลำไยนี่เขาทำจากอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะถ้าต้มโดยตรงก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าต้มโดยตรงนะคะ
ลำไยต้มน้ำนี่
ใช่ค่ะถ้าอันนี้จะเป็นลูกแล้วแกะออกมาจะเป็นอย่างนี้เลย
เอออ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็สดๆแล้วแกะออกมาเป็น
แต่ก็กินแบบนี้อย่างนี้ได้เหมือนกัน
กินเล่นได้ต้มได้เหมือนกันใช่ค่ะแต่อันนี้ถ้าต้มโดยตรงอ่ะตัวนี้จะหอมกว่า
เอานะครับลอง ครับ นะครับ
ค่ะ
ครับ
หอม
อบแห้งเนาะ
ค่ะ อย่างดี
ก็ได้ครับ
เปรี้ยวหวานหวาน
โอเคครับมาถึงอันดับที่1ครับผมอันดับที่1
ที่หนึ่งเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่นะครับโอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับ
เปรี้ยวหวานหวาน
เป็นสตรอเบอรี่นะครับผมนะครับสตรอเบอรี่อบแห้งใช่ไหม
ขายดีสุดเลย ขึ้นชื่อใช่ค่ะของเชียงใหม่โดยตรงเลย
อ๋ออบแห้ง นี่นะครับสตรอเบอรี่อบ
อบแบบธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ นี่ครับ อันดับที่1เลยนะครับนี่ นี่อันนี้เป็นไซส์ไหนฮะ
อันนี้ครึ่งกิโลขายอยู่200ถ้ารับก็คิดไป170ลดให้
170 บาทนะครับครึ่งกิโล 200อันนี้
ค่ะ ก็มีอย่างนี้ 2 ขีดครึ่ง100 เดียว
แพ็คเล็กลงหน่อยนะครับผม
ค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือ ร้านของฝากมีฟ้า
ค่ะ
นะครับที่กาดหลวง หรือว่า
ตลาด
ตลาดวโรรสนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยว เอาซื้อให้กลับไปฝากเมียก่อนนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวฝากร้านนิดนึงครับ เปิดไหนบ้างครับ
ค่ะ เปิดประมาณ7 โมงเช้าค่ะปิด5
ครับ
โมงเย็นค่ะ ร้านมีฟ้าขายของฝากในตลาดวโรรสนะคะ
ล็อตมันมีชื่อล็อตไหมฮะล็อต
มีค่ะ ล็อกที่
นี่
1D ค่ะ 0 8
1D 0-078 -078 นะครับ
78
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่หยุดเลยนะครับ
ไม่หยุดเลยค่ะ
โอเคนะหก
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
083
ครับ
578
ครับ
3975 ค่ะสนใจอะไรก็โทรมาสั่งได้เลยนะคะ
โอเค
ของฝากมีเยอะแยะเลยค่ะ
ฝากร้านมีฟ้าไว้ด้วย
ฝากร้านมีฟ้านะคะ
นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟ้านะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องโทนี่เฟิร์สไว้ด้วยครับ มีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ